สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือมะม่วงแก้วนะครับ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ แล้วมันมีลูกที่สุกด้วย นะครับแมงกะบี้ก็จะปอก มะม่วงลูกที่สุกนะครับ เอาไว้กิน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ปอกกันก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาลของมะม่วงนะครับ หลายๆพันธุ์ที่เริ่มมี ลูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปอกแบบไม่ให้เห็นนะครับ กลัว ผิดกฎนะครับ ค่อยๆปอกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เนื้อเหลือง นะครับ สวยเลยแหละนะครับ มะม่วงแก้วเนี่ยนะครับ เนื้อมันจะแน่นๆนะทุกท่านนะ มะม่วงแก้วนิยมจะเอาไปเป็นมะม่วงดองอะนะ นะครับ จะเป็น มะม่วงอะไรนะ แช่อิ่มใช่ไหม นะครับ ดองแล้วก็ทำมะม่วงแช่อิ่มนะครับ นี่ อันนี้ผมปอกมาครึ่งลูกแล้วนะ อืม ทุกคน นะครับ เป็นไงบ้าง มา เดี๋ยวเราก็ปอกให้เสร็จนะครับ จริงๆ ถ้าถามว่ากินทั้งเปลือกได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่า รสชาติมันต่างกันนะครับ ถ้าถ้าเราปอกเปลือกแล้วกินมันจะอร่อยกว่า นะครับ ส่วนที่ที่ไม่ได้ปอกเปลือกเนี่ย นิยมกินแบบ จิ้ม น้ำปลาหวานก็ได้ หรือจะจะกินแบบปอกเปลือกก็ได้นะครับ แต่มะม่วงแก้วมันกินได้ทั้งเปลือกนะนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วครับ อืมทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะมาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็กินกันนะครับทุกท่าน โอ้ ว้าว มาทุกคน หั่นแล้ว อืม หวานกรอบ ไม่ได้หวานเยอะนะ หวานพอดี ครั้งแรกเลยนะครับ ได้กินมะม่วงสุกนะครับ อืม มะม่วงแก้วผมชอบกินตอนสุกมากเลยนะ นะครับ ตอนดิบก็อร่อย อันนี้ก็ถือว่าสุกสุกเร็วเหมือนกันนะ นะครับ ที่บ้านผมอะยัง ลูกเล็กอยู่เลย